การดำเนินชีวิตของมนุษย์ในยุคปัจจุบันนั้น เปรียบเสมือนการล่องเรือออกไปท่ามกลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ซึ่งบางครั้งก็ราบเรียบเงียบสงบ แต่ในบางครั้งก็ต้องเผชิญกับคลื่นลมมรสุมที่ถาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ชีวิตที่เราคิดว่าเราเป็นเจ้าของ และสามารถควบคุมได้นั้น ในความเป็นจริงแล้ว มีความไม่แน่นอนเป็นพื้นฐาน หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อการสวดมนต์อ้อนวอน หรือประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ แต่แก่นแท้ของพุทธธรรมคือ วิถีแห่งการตื่นรู้ ซึ่งเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สุดในการประคับประคองจิตใจ ให้สามารถตั้งมั่นอยู่ได้ ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวัน ด้วยปัญญามากกว่าการใช้อารมณ์ จุดเริ่มต้นของการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันนั้น ต้องเริ่มที่ใจเป็นอันดับแรก พระพุทธองค์ตรัสไว้เสมอว่า มโนปุพพังกมาธรรมา หมายถึงธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ เมื่อเราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า หากใจเราขุ่นมัว เต็มไปด้วยความกังวล หรือความโกรธแค้นตั้งแต่ลืมตา การกระทำและคำพูดของเราตลอดทั้งวันนั้น ก็จะเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ ซึ่งมักจะนำมาซึ่งปัญหาและความขัดแย้ง แต่ในทางกลับกัน หากเราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสติที่รู้เนื้อรู้ตัว มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม การกระทำและคำพูดก็จะออกมาในทิศทางที่เป็นกุศล หรืออย่างน้อยก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น เครื่องมือสำคัญที่สุดที่เราต้องพกติดตัวไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านที่ทำงาน หรือบนท้องถนนคือ สติ สติในทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่เพียงแค่การระลึกได้ แต่คือความรู้สึกตัวตื่นอยู่ในปัจจุบันขณะ ปัญหาชีวิตส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุทางรถยนต์ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือปัญหาร้าวฉานในครอบครัว ล้วนมีจุดเริ่มต้นเล็กๆ มาจากการขาดสติ เพียงแค่ชั่ววูบที่อารมณ์โกรธครอบงำ ชั่ววูบที่ความอยากได้เข้ามาบดบัง หรือชั่ววูบที่ความประมาทเข้ามาแทนที่ความระมัดระวัง ความเสียหายก็เกิดขึ้นได้ หากเราเปรียบจิตใจเหมือนบ้าน สติก็คือยามเฝ้าประตู หากยามหลับไหลหรือไม่อยู่ประจำการ โจรผู้ร้ายซึ่งเปรียบเสมือนกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็จะบุกเข้ามาขโมยความสงบสุขในใจเราไป แต่หากยามเข้มแข็ง ตื่นตัวอยู่เสมอ เมื่อมีความไม่พอใจเกิดขึ้น ยามจะรู้ทันว่าหนอกำลังโกรธ เมื่อรู้ทัน อารมณ์นั้นมักจะอ่อนกำลังลง และไม่สามารถผลักดันออกมาเป็นการกระทำที่รุนแรงได้ ในวิถีชีวิตของการทำงานและการประกอบสัมมาชีพนั้น ธรรมะที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ทันที คือหลักของอิทธิบาทสี่ซึ่งเป็นฐานแห่งความสำเร็จ หลายคนมักมองหาทางลัด หรือหวังพึ่งโชคลาภ แต่ความจริงของธรรมะบอกเราว่า ผลย่อมเกิดจากเหตุ หากเราต้องการความก้าวหน้าและการยอมรับ เราต้องสร้างเหตุให้สมบูรณ์ เริ่มจากฉันทะ ความพอใจและรักในสิ่งที่ทำ หากเราตื่นเช้าไปทำงานด้วยความเบื่อหน่าย งานนั้นย่อมออกมาไม่ดี และกลายเป็นความทุกข์ แต่หากเรามองหาแง่มุมที่เป็นประโยชน์ของงาน ปรับใจให้รักในหน้าที่ ผลงานย่อมออกมาประณีต ต่อด้วยวิริยะ คือความเพียรที่ไม่ใช่แค่ทำหนัก แต่ทำอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ตามด้วยจิตตะ คือการจดจ่อ เอาใจใส่ รับผิดชอบต่องานตรงหน้า ไม่ปล่อยให้ใจลอย และสุดท้ายคือวิมังสา การหมั่นทบทวน ตรวจสอบ หาจุดบกพร่องเพื่อแก้ไข นี่คือกุญแจแห่งการแก้ปัญหาเรื่องงานอย่างยั่งยืนที่สุด โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือการกระทำของเราเอง เมื่อต้องเผชิญกับปัญหาที่หนักหน่วง หรือทางตันของชีวิต ที่ทำให้เรารู้สึกมืดแปดด้าน พระพุทธศาสนาสอนให้เราถอยกลับมาตั้งหลัก